몰라.
เออเบิ่งขึ้นผัก
몰라 요
เอ๋กำลังขึ้นผักอยู่เนี่ย
เอา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เห็นมัวนะ
ดูแล้วครับ
เดี๋ยววันไปดู
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ยเฒ่าแก่เลี้ยงผักอยู่น่ะ เบิ่งหมดแล้วครับโอ้ ยก ผักขึ้นผัก
우리는 설명도
นี่แหละครับสามหมอซิตี้ เบิ่งเอเบิ่งเอหน้าแดงหมดแล้ว เฮ็ดตามมื้อคืนนะครับท่านได้เลิกอยู่
หกขั้นบอกไป
มื้อนี้ได้เจ็ดคันครับมื้อน่ะ
ขั้นขั้นที่เจ็ดท่านได้มาอยู่หาตัวเขา
คันที่เจ็ดกำลังเรียนมา จักกี่แล้วบ่แล้ววุ
돼지. 돼지.
ครับ
야,
โอ้ยอัดวิอัดวิดีโออยู่เนี่ย อัดวิดีโอส่งไปไทยคุก
야, 태국 안 돼, 임마.
อ่า เบิ่งเบิ่งเฒ่าแก่เลี้ยงผัก นี่วิธีเลี้ยง
그래, 찍어라. 나 일 열심히 잘한다고 찍어.
เบิ่งเบิ่ง เออ เบิ่งนะครับวิธีเลี้ยงแบบปั๊บ อันนี้โยนได้นะวิธีโยน
똥개 사진 찍어라, 똥개.
นี่โยนปั๊บ เบิ่งเบิ่งเบิ่งผลเบิ่งไอ้มันนี่หับเบิ่งเบิ่งเอ้ยกำลังดีแท้ว่ะ เบิ่งเบิ่งของเพียงแห้งแล้วน่ะ
웃어주라니까.
เอาซ้ำนี่แหละครับ จบเกม